โปรตุเกสทำงง เปิดให้เข้าแล้วใช่ไหม เริ่มต้น หนึ่ง สิงหา ที่เขาบอกว่าโปรตุเกสทำงง เพราะว่าคำพูดของเขาเนี่ยชวนงงจริงๆ เพราะเขาบอกว่า New Air Traffic Rules ก็คือกฎการเดินทางทางอากาศใหม่สำหรับโปรตุเกส เริ่มต้น หนึ่ง สิงหา โปรตุเกสเนี่ยเราจะต้องขอผ่านเว็บไซต์ของ TLS Contact ซึ่งณวันที่พูดนะครับ ก็ยังคงปิดอยู่นะ เราก็ต้องรอดูว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่ ทีมโปรตุเกสก็รอดูกันได้ แล้วก็นี่คือเป็นเว็บไซต์ของทางการโปรตุเกสนะครับ เขาก็พูดจาคล้ายๆกันกับในข่าว ตรงนี้นะครับ ก็ประโยคเดียวก็รู้ซึ้ง แต่อาจจะแอบงงเล็กน้อย เขาบอกว่าเที่ยวบินเข้าและออกจากโปรตุเกส การเดินทางทางอากาศเข้าและออกจากโปรตุเกส คือพูดถึงแต่การเดินทางทางอากาศนะ ก็น่าจะใช่แหละ อนุญาตให้สำหรับกลุ่มต่อไปนี้ ซึ่งในนี้ก็มี ไทยแลนด์อยู่ด้วย เอาใหม่ทีนะ เที่ยวบินเข้าและออกจากโปรตุเกส การเดินทางทางอากาศเข้าและออกจากโปรตุเกส อนุญาตให้กลุ่มนี้ก็คือมีไทยแลนด์อยู่ด้วย โอเคครับ จากที่พูดเมื่อกี้ก็สรุปความได้ว่าโปรตุเกสน่าจะเปิดแล้วตั้งแต่ หนึ่ง สิงหา แต่อย่างที่บอกนะว่าศูนย์รับยื่นวีซ่าก็คือ TLS Contact โปรตุเกส ก็ยังไม่ได้มีข้อความว่าเปิด ฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไป โปรตุเกสได้ประกาศกฎการจราจรทางอากาศใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม <laughs> ก็ไอ้คำพูดว่ากฎการจราจรทางอากาศใหม่นี่แหละที่ทำงง แน่นอนว่าการจราจรทางอากาศของเขาเนี่ยก็ได้เปิดให้กับกลุ่มประเทศในยุโรปในเขตเชงเก้นแล้วก็รวมถึงอังกฤษก็สามารถบินเข้าได้ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือจำนวนของประเทศที่ไม่ใช่อยู่ในยุโรป ก็คืออย่างประเทศไทยไม่ได้อยู่ในยุโรปใช่ไหมได้รับอนุญาตให้เข้าโปรตุเกสเริ่มต้นจาก หนึ่ง สิงหา เพิ่มจำนวนเป็น สอง เท่า ซึ่งประเทศเหล่านี้ก็คือตามรายชื่อนี้เลย มีทั้งหมด สิบสอง ประเทศด้วยกัน จากนอกยุโรป จากนอก อี ยู ก็คือมีนี่ไง ไทยแลนด์ ก็ confirm อีกครั้งหนึ่ง อ้าว แต่ว่านะ เขาบอกว่าใครที่เข้าโปรตุเกสเนี่ย เขาต้องการใบตรวจโควิด สิบเก้า ด้วย ฉะนั้นเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราจะต้องตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเดินทาง ซึ่งจะต้องตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าโปรตุเกส อันนี้คือยกเว้นให้สำหรับผู้โดยสารที่จะมาเปลี่ยนเครื่อง ที่จะไม่เดินทางเข้าไปในตึกของสนามบิน เออ ก็สงสัยนะว่า แล้วทำไมประเทศไทยถึง ณ วันที่พูดนะ แม้แต่การเปลี่ยนเครื่องเนี่ย เขาก็ยังไม่ให้เลย ประมาณว่าห้ามเหยียบสนามบินฉันนะ เดี๋ยวมีเชื้อติดอยู่ในสนามบิน คือการเปลี่ยนเครื่องต้องอธิบายก่อนว่าการเปลี่ยนเครื่องไม่ใช่การเข้าประเทศ ก็คืออยู่ในตึกนั่นแหละ แล้วเขาก็จะกั้นพื้นที่สำหรับคนที่จะมาเปลี่ยนเครื่องโดยเฉพาะ โดยที่จะไม่ได้เข้าไปในตัวตึกหลัก ฉะนั้นแค่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ของเราแม้กระทั่งเปลี่ยนเครื่องก็ยังไม่ให้ เพราะว่าอย่างนี้ก็คือการต่อเครื่องบินเนี่ยนะ เป็นประเทศที่ให้ต่อเครื่องบินเนี่ย เขาก็จะเก็บค่าธรรมเนียมได้ด้วยนะ อย่างน้อยเราก็ยังมีรายได้อยู่จากการที่มีคนมาเปลี่ยนเครื่อง รู้ไหมว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เป็นสนามบินที่มีการเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเยอะมากเลยในเวลาปกติ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยสนามบินก็ขาดรายได้ไปเยอะ อ่ากลับมาต่อก็คือทีนี้ถ้าเกิดใครมาโปรตุเกสโดยที่ไม่ได้ตรวจโควิดมาก่อนเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาก็จะตรวจให้ อ่ะเราไม่ต้องทำไปก่อนเหรอแต่ว่าเราต้องจ่ายเองซึ่งออฟก็ไม่รู้นะว่ามันแพงหรือเปล่านะคือสรุปว่าถ้าเราไม่ได้ตรวจมาก่อนเขาก็มีตรวจให้แต่ว่าเราจะต้องจ่ายเงิน แล้วก็เคยมีข่าวนะว่าคนที่เดินทางเข้าโปรตุเกสโดยที่ไม่มีผลตรวจโควิดเนี่ยนะคนคนนั้นอาจจะโดนปรับอยู่ประมาณห้าร้อยถึง สองพัน ยูโรไม่ใช่บาทนะในขณะเดียวกันสายการบินที่เอาคนคนนั้นมาลงด้วยเนี่ยจะต้องโดนปรับ สามพัน ยูโร <laughs> ฉะนั้นสายการบินที่จะมาลงโปรตุเกสเนี่ยต้องเข้มงวดแน่นอน เขาจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งไอ้รายชื่อประเทศที่ปลอดภัยอ่ะซึ่งไทยก็อยู่ในนั้นด้วยเนี่ยสิบสองประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนว่าจะเอาใครอยู่จะตัดใครออกอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าไอ้โควิดของเราพุ่งเนี่ยซึ่งซึ่งจริงๆถึงจะพุ่งก็อยู่อีกห่างไกลจากคำว่าเสี่ยงนะ ก็อาจจะตัดออกก็ได้ถ้าพุ่งเยอะมากนะ สรุปอีกทีนึงว่าตอนนี้โปรตุเกสน่าจะเปิดแล้วแน่นอนแต่แค่ใช้คำงงๆว่ากฎการจราจรทางอากาศใหม่ก็คือใช้คำงงไปนิดนึงแต่น่าจะเปิดแน่นอนแต่ว่าในส่วนของศูนย์รับยื่นวีซ่าเนี่ยยังไม่เปิดฉะนั้นเพื่อนๆที่มีวีซ่าอยู่แล้วก็สามารถเดินทางเข้าได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ยังรอขอวีซ่าอยู่ก็คงจะต้องรอศูนย์รับยื่นวีซ่าเปิดหรือลองถามเขาดูว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับครับก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง